หลังจากโชผ่านบททดสอบแห่งไฟมาได้สำเร็จ เขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ขับ battlesuit อย่างเต็มตัว ด้วยความสามารถด้านการรบอันโดดเด่นสมแล้วกับที่ผ่านบททดสอบสุดโหดหินมา โชก็ได้คว้าชัยชนะครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ได้ในสงครามอาคูนาชา มันเป็นสงครามนองเลือดที่ต่อเนื่องยาวนาน โดยคู่ขัดแย้งในสงครามครั้งนี้คือ Tau และออร์ค ซึ่งมีแนวคิดของเผ่าพันธุ์ต่างกันราวน้ำกับน้ำมัน โคโลนีที่อยู่อาศัยของ Tau ในเวลานั้น ถูกรุกรานโดยออร์คที่อยู่ภายใต้การนำของวอร์บอสทูฟจอผู้โหดร้าย มันไม่เพียงเข่นฆ่าทุกชีวิตที่ขวางหน้า แต่ยังทำลายสิ่งก่อสร้างทุกอย่างที่มันพบเจออย่างบ้าคลั่งด้วย โชนำกองกำลังนักสู้วรรณไฟเข้าปกป้องพื้นที่อย่างสุดความสามารถ เขานำความรู้ที่ได้จากพิชัยสงครามมาปรับให้เข้ากับสถานการณ์ ด้วยการใช้หุบเขาและร่องเขารอบๆพื้นที่ของทะเลทราย ให้เป็นประโยชน์ในการสู้รบมากที่สุด ความสามารถในการอ่านสถานการณ์ล่วงหน้า การคาดคะเนการเคลื่อนไหวของศัตรูได้อย่างแม่นยำ ทำให้ออร์คทำได้แต่วิ่งไล่ตามกองกำลังของ Tau ตลอดเวลา แต่ไม่เคยมีครั้งไหนเลย ที่ออร์คสามารถไล่ตาม Tau ได้ทัน สุดท้ายก็เป็นออร์คเองนั่นแหละ ที่ถูก Tau ตลบหลัง ทำลายกองทหารขนาดเล็กที่อ่อนแอ กองเสบียงจนพินาศสิ้น การมองเห็นทุกความเป็นไปได้ในสนามรบ ตัดสินใจอย่างเฉียบขาดประหนึ่งมองเห็นอนาคตนี่เอง ทำให้โชได้รับสมญานามอันโด่งดัง ที่ทุกคนเรียกขานเขาว่า Farsight ผลจากการต่อสู้กับออร์คอย่างยาวนาน ทำให้ Farsight เข้าใจถึงความสำคัญของการต่อสู้ระยะประชิด มันเป็นแนวคิดที่ต่างออกไปจาก Tau ส่วนใหญ่ ที่เน้นการโจมตีจากระยะไกลเป็นหลัก ระหว่างการรบในอาร์ทัสโมล็อก กองกำลังของเขารุกไล่ออร์คจนถอยร่น แต่อีเทเรียลหนึ่งในผู้นำระดับสูงกองทัพ Farsight กลับถูกฆ่าอย่างไร้ร่องรอย และในสมรภูมินี้เอง เขาก็ได้พบกับอาวุธคู่ใจของตัวเอง มันเป็นดาบที่มีชื่อว่าดอนเบด ในช่วงสิ้นสุดของสงคราม กองกำลังของ Farsight ที่ตั้งป้อมอยู่ในปราการธรรมชาติของอากับไฮแลนด์ ถูกล้อมโดยกองกำลังของออร์คจำนวนมหาศาล หลังจากวิ่งไล่จับกันมานาน ในที่สุด ออร์คก็สามารถไล่ต้อน Tau ที่น่ารำคาญให้จนมุมได้ ถ้าเล่นวิ่งไล่จับ ออร์คอาจจะตามไม่ทัน แต่ Tau ที่โดนต้อนให้หนีไปไหนไม่ได้ มันจะต่างอะไรกับปลาที่โดนจับขึ้นมาบนบก ได้แต่นอนดิ้นรอความตายกันล่ะ ความคิดนี้ของพวกออร์คไม่ผิด ผิดก็แค่ Tau ที่จนมุมคนนี้คือ Farsight กับสหายร่วมรบ แม้จะโดนล้อมกรอบ แต่ออร์คก็ไม่สามารถบุกเข้ามาทำลายป้อมปราการของกลุ่มนักสู้วรรณไฟเหล่านี้ได้ Farsight สามารถต้านทานออร์คอยู่ได้นานแรมเดือน จนกระทั่ง Tau ที่เหลือสามารถอพยพหนีออกไปได้จนหมด Tau ที่รู้ข่าวภารกิจอพยพคนของ Farsight เชื่อว่า การที่ออร์คไม่สามารถตีป้อมให้แตกได้ มันเกิดจากการที่ออร์คระดับ Warboss โมโหและทะเลาะฆ่าฟันกันเอง จนเปิดช่องว่างให้ Farsight สามารถเอาตัวรอดมาได้ แต่อันที่จริงแล้ว พวกออร์คไม่ได้สู้กันเองเลย พวกออร์คเข้าต่อสู้กับกองกำลังของ Farsight ที่ต่อต้านอยู่อย่างเต็มกำลัง แต่ไม่สามารถเอาชนะได้จริงๆ จนกระทั่งถูก Farsight โต้กลับจนย่อยยับในอีกหลายปีต่อมา ความรู้ที่ได้จากสงครามในครั้งนี้ทำให้ Farsight แต่งหนังสือชื่อ Book of the Beast เป็นตำราที่ว่าด้วยจิตวิทยาของพวกออร์คและวิธีการสู้รบของพวกมัน นอกจากนี้เขายังได้รับชื่อเสียงว่า Master of Monka ผู้เชี่ยวชาญกลศึกที่โดดเด่นด้านการบุกจู่โจมของ Tau อีกด้วย Farsight ถูกเรียกตัวกลับมาประจำการอีกครั้ง เพื่อป้องกันกลุ่มดาวของ Tau จากการบุกรุกของ Imperial of Mankind หรือมนุษย์ในสงครามที่เรียกกันว่า Damocles Crusade การปรากฏตัวของ Farsight สร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหาร Tau ที่ประจำการอยู่ในสนามรบเป็นอย่างมาก การต่อสู้กับมนุษย์ไม่ใช่เรื่องง่าย สเปซมารีนมีพลังในการต่อสู้ใกล้เคียงกับออร์คก็จริง แต่มนุษย์มีความเฉลียวฉลาดมากกว่า กลศึกหลอกเด็กที่หลอกออร์คได้ไม่สามารถใช้กับสเปซมารีนได้ บางครั้งพวกมนุษย์ก็ทำเป็นว่าหลงกล แต่กลับเตรียมแผนการตลบหลังเอาไว้ ทำให้ความประมาทแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจนำมาซึ่งความตายได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เกินจริงเลย กระทั่ง Farsight เองก็เกือบต้องกลายเป็นเศษเนื้อจากการซุ่มโจมตีของสเปซมารีนถึงสองนายก็คือคาโทซิคาเรียสและจอรัสนูมิเตอร์ ความอัปยศในครั้งนั้นทำให้ Farsight สาบานว่าจะล้างแค้นให้จงได้ หลังจากฝ่ายมนุษย์ถอนกำลังออกจากหลายสมรภูมิ Farsight ก็นำกองกำลังของตนออกโจมตี เพื่อช่วงชิงเอาดวงดาวที่เคยเป็นของ Tau กลับคืนมา ทหารของมนุษย์ที่ถูกทอดทิ้งและตกค้างอยู่ในสมรภูมิ ไม่สามารถเทียบชั้นกับ Farsight ได้เลย พวกเขาไม่ถูกสังหารจนหมดก็ยอมจำนน หลังจากเสร็จภารกิจนี้แล้ว Farsight ก็ออกเดินทางสำรวจจักรวาลต่อไป จนลึกไปในบริเวณที่ Tau คนไหนก็ไม่เคยย่างเท้าเข้าไปมาก่อน การสำรวจครั้งนี้เป็นความคิดของ Tau ที่ชื่อว่าอายาวา เนื่องจาก Tau เสียหายในสงครามดราโมเครสครูเสดมากมายเหลือเกิน หากมีการสำรวจดินแดนใหม่ๆ ความสำเร็จจากการค้นพบจะช่วยเรียกขวัญและกำลังใจของจักรวรรดิ Tau ที่ลดลงจากการทำสงครามให้กลับมาอีกครั้ง ภาพของการนองเลือดจะหายไป ภาพของการค้นคว้าดินแดนใหม่ๆได้จะเข้ามาแทนที่ ในการสำรวจที่เรียกว่า Farsight Expedition Farsight นำกองทัพที่ยิ่งใหญ่ของ Tau ข้ามเขตแดนอวกาศดาโมเครส โดยการเข้าสู่สภาวะจำศีล เพื่อหลีกเลี่ยงการเพิ่มขึ้นของอายุจากเวลาในการเดินทางที่ยาวนาน หลังออกเดินทางมาได้สักพัก กองกำลังของพวกเขาก็ต้องหยุดพักลง เพราะถูกโจมตีโดยพวกออร์คที่มีกรอกไอรอนทิฟผู้นำออร์คแห่งอาร์ซันตาเป็นผู้สั่งการ การต่อสู้เป็นไปอย่างยากลำบาก ออร์คกลุ่มนี้ทั้งแข็งแกร่ง และมีลูกล่อลูกชนต่างจากออร์คที่ฟาไซต์เคยสู้มา ฟาไซต์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้หลายต่อหลายครั้ง จนหลายคนถอดใจว่าการเดินทางสำรวจคงจะจบลงแค่ตรงนี้แหละ อย่างไรก็ตาม ฟาไซต์ที่ไม่ยอมแพ้สุดท้ายก็สามารถเอาชนะกอร์กและตามกวาดล้างกองกำลังของออร์คที่กระจัดกระจายไปได้ไกลถึงดาวอาร์ทัสโมล็อกได้ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เองจะเป็นสถานที่ที่เปลี่ยนชะตากรรมของฟาไซต์ไปตลอดกาล ณ ดินแดนอาร์ทัสโมล็อก ฟาไซต์ได้พบกับศัตรูที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่ออร์ค ไม่ใช่มนุษย์ มีหน้าตาดุร้าย รูปร่างหลากหลาย บ้างก็มีเขา บ้างก็มีหลายหัว บ้างก็พ่นไฟออกจากปากได้ บ้างก็มีเชื้อโรคปกคลุมทั่วร่าง พวกมันปรากฏตัวออกมาจากประตูมิติที่อยู่ตรงกลาง การต่อสู้เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย ฟาไซต์ไม่เคยเจอศัตรูประเภทนี้มาก่อน เขาต้องครุ่นคิดวิธีรับมือศัตรูเหล่านี้ในเวลาอันรวดเร็ว แต่ทุกครั้งที่คิดวิธีรับมือศัตรูกลุ่มหนึ่งได้ ศัตรูอีกกลุ่มที่มีความสามารถต่างกันก็โผล่ออกมา เหล่าอีเทอเรียลที่ติดตามกลุ่มของฟาไซต์มา ถูกเดมอนสังหารไปจนหมดสิ้น เคราะห์ดีที่ฟาไซต์พบเข้ากับดาบปริศนาเล่มหนึ่งระหว่างการต่อสู้ ดาบเล่มนี้ไม่ได้มีผลทำให้ฟาไซต์มีอายุยืนยาวเพียงอย่างเดียว มันสามารถปิดประตูมิติได้ การปิดประตูมิติทำให้เหล่าเดมอนขาดกำลังเสริม จนถูกกวาดล้างและพ่ายแพ้ลงในที่สุด ผลจากการที่จ้องมองเข้าไปในวาร์ปผ่านประตูมิติก่อนมันจะปิดลง ทำให้ฟาไซต์ทั้งตกใจและหวาดกลัว มีอันตรายร้ายแรงเช่นนี้อยู่ในห้วงอวกาศ มันเป็นภัยที่ร้ายแรงยิ่งกว่าออร์คหรือมนุษย์ เหล่าอีเทอเรียลย่อมต้องรู้เรื่องนี้อยู่แล้วสิ ทำไมไม่มีใครเคยบอกเขาเลย หลังจากเหตุการณ์ในอาร์ทัสโมล็อก ฟาไซต์กลับไปยังเขตปกครองของ Tau ด้านหน้าเขตอวกาศดาโมเครส ฟาไซต์เริ่มสงสัยในกลุ่มอีเทเรียลหรือคนเหล่านี้อาจควบคุม Tau ด้วยวิธีการที่มากกว่าการมอบความหวังถึงสิ่งที่ดีกว่า อีเทเรียลอาจใช้วิธีการที่เลวร้ายกว่านั้น เพื่อควบคุม Tau ทุกคนให้ทำในสิ่งที่พวกมันต้องการ มันเป็นวิธีเลวร้ายที่เขาเองก็ไม่กล้าคิดฝัน ว่าพวกมันจะทำอะไรบ้าง ฟาไซต์เรียนรู้ความจริงที่ว่าจักรวาลนี้สับสนวุ่นวาย ไม่ได้เป็นระเบียบและมีเหตุผลอย่างที่อธิบายเอาไว้ในปรัชญาของ Tau เขาสืบพบแล้วว่าอีเทเรียลรู้เรื่องการมีอยู่ของเดมอน แต่ทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ Tau คนอื่นรับรู้ข้อมูลนี้ ตอนแรกเขาคิดว่าความคิดของเขาผิดเพี้ยนเพราะการต่อสู้ที่ยาวนานหรือเปล่า แต่เมื่อพิจารณาถึงภารกิจต่างๆที่ผ่านมา แม้กระทั่งวิถีการดำรงชีวิต ฟาไซก็พบว่ามีหลายอย่างที่ไม่เป็นเหตุเป็นผล โดยเฉพาะการสั่งให้ทุกคนต้องเชื่อฟังอีเทเรียลโดยไม่มีข้อโต้แย้ง อีเทเรียลมีอำนาจมากมายล้นพ้น จนเกินไปในสังคมของ Tau นอกจากนี้หลายสมรภูมิการรบก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องทำสงครามใดๆเลย Tau มากมายต้องล้มตายลงในการรบที่เมื่อคิดดูแล้ว ไม่รู้จะสู้ไปทำไม พวกอีเทเรียลไม่ได้เก่งกาจและสมบูรณ์แบบ พวกมันมีข้อผิดพลาดมากมาย รวมถึงพยายามทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่มันต้องการ เพื่อปิดบังความผิดที่มันเคยทำเอาไว้ด้วย ข้อสรุปที่ฟาไซได้มาคือ การปกครองของเหล่าอีเทเรียลนั้นก้าวข้ามตรรกะของความภักดีและเสียสละเพื่อเผ่าพันธุ์ไปแล้ว พวกมันกำลังกุมความลับบางอย่างที่ดำมืดเสียจนฟาไซยังรู้สึกหวาดกลัว ความคิดนอกรีตหลั่งไหลเข้ามาจนเต็มสมองของเขา โดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความคิดเหล่านี้มันมาจากไหน ความจริงที่เขาค้นพบสามารถฉีกกระชากสังคมของ Tau ออกเป็นสายเสี่ยง และทำให้เผ่าพันธุ์ของ Tau กลับไปสู่ความล้าหลังเหมือนยุคแรกที่ Tau ถือกำเนิดขึ้นมา ความจริงนี้มันเลวร้ายยิ่งกว่าการถูกควบคุมโดยเหล่าอีเทเรียลเสียอีก ความจริงนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถบอกใครได้แม้แต่คนเดียว แต่กระนั้นมันก็เป็นความจริงที่จะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น หรือแกล้งทำเป็นลืมไปเสียไม่ได้ สุดท้ายฟาไซจึงตัดสินใจ อัปหิตัวเองออกมาจากสังคมของ Tau เขาไม่ยอมกลับไปเป็นสุนัขรับใช้อีกแล้ว ในระหว่างนั้น ผู้นำสูงสุดของอีเทเรียลของจักรวรรดิ Tau นามว่าอันวา ได้ยินรายงานว่าอีเทเรียลที่ร่วมทำการรบในอาร์ทัสโมล็อกถูกฆ่าตายจนหมด และมีการก่อตั้งกองกำลัง Tau อิสระ ภายใต้การนำของฟาไซที่มีชื่อว่าฟาไซเอนเครฟ เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้อันวาโกรธเกรี้ยวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และสั่งให้โอชาวาหรือฟาไซกลับไปยังจักรวรรดิ Tau เพื่ออธิบายเรื่องจริงที่เกิดขึ้น แต่จนแล้วจนรอด ฟาไซก็ไม่ได้กลับไปยังจักรวรรดิ Tau แต่เลือกสร้างฐานที่มั่นอยู่ตามเขตอวกาศดาโมเครส ความสัมพันธ์ระหว่างฟาไซและอีเทเรียลถูกตัดขาด โอชาวาในเวลานี้ได้หันหลังให้กับจักรวรรดิ Tau แล้วอย่างสิ้นเชิง หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปหลายปี ฟาไซได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในสนามรบกับพวกมนุษย์ที่มีชื่อว่า Second Aquila Campaign โดยส่งกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดไปร่วมมือกับสหายเก่าของเขาคือ ผู้บัญชาการชาโดซัน ทั้งคู่สามารถต่อต้านอำนาจของอิมพีเรียลได้อย่างยาวนาน แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานไหวและพ่ายแพ้ไปในที่สุด เมื่อสงครามจบลง ฟาไซเดินทางไปที่ดาวทีรัสซาเพื่อช่วยกอบกู้ดวงดาวนี้จากเหล่าทิรานิดไฮฟีดลีเวทาน แม้ฟาไซจะให้ความช่วยเหลือแก่จักรวรรดิเทาก็ตาม แต่กลุ่มอีเทเรียลกลับสั่งให้ชาโดซันจับเขาในทันที ชาโดซันไม่เชื่อฟังคำสั่งนี้ เธอแอบให้ข้อมูลแก่ฟาไซเพื่อให้เขาหนีออกไปได้ทันเวลา ไม่ว่าเหล่าอีเทเรียลจะคิดยังไง จะมองเขาเป็นคนทรยศหรือไม่ก็ตาม Farsight ก็ยังรักและยอมทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ Tau เหมือนเดิม เรื่องราวของ Farsight ก็จบลงตรงนี้ บทบาทของเขาจะมีให้เห็นอีกครั้งในภาค Ark of Omen หากมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนั้น เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้ง สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวอื่นๆในจักรวาล โฟร์ตี้ เค ก็สามารถกดติดตามกันเอาไว้ได้ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนที่สมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา ไม่ว่าจะอย่างไร เราจะเดินทางไปในจักรวาลอันมืดมิดที่มีแต่สงครามตลอดไป Brother